นานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อราม เขาอยากได้ของเล่นใหม่มาก แต่ไม่มีเงินสักบาท วันหนึ่งเขาเดินผ่านเทวาลัยพระพิฆเนศรามจึงเข้าไปกราบและขอพร พระพิฆเนศครับ ผมอยากได้ของเล่นจัง ทันใดนั้นเองมีเสียงดังขึ้น เด็กน้อย เจ้าอยากได้อะไรหรือ รามหันไปมองด้วยความตกใจ ท่านคือใคร เสียงนั้นตอบกลับมา ข้าคือพระพิฆเนศ เจ้าปรารถนาสิ่งใด รามตอบอย่างตื่นเต้น ผมอยากได้ของเล่นครับ พระพิฆเนศหัวเราะอย่างเมตตา ความปรารถนาของเจ้า ข้าจะช่วย แต่เจ้าต้องรู้จักแบ่งปันเสียก่อน แล้วพระพิฆเนศก็เสกของเล่นมากมายให้ราม แต่เตือนว่าจงแบ่งปันของเล่นเหล่านี้ให้เพื่อนๆของเจ้าด้วย รามรับปากด้วยความดีใจ วันต่อมา รามทำตามสัญญา เขาแบ่งของเล่นให้เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆต่างดีใจและขอบคุณราม จากวันนั้นรามเข้าใจว่าการแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นนั้น ยิ่งใหญ่กว่าการมีความสุขอยู่คนเดียว และเขาก็ไม่เคยลืมพระพิฆเนศผู้ประทานพร ความเมตตาให้แก่เขาเลย พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จและปัญญายังคงสถิตอยู่ในใจของผู้ศรัทธาเสมอ เพียงแค่เรามีความตั้งใจดีและรู้จักแบ่งปัน ความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม